ปฏิบัติการมือที่2พี่น้อง พาพี่น้องมากวนมัน ปฏิบัติการวันที่2พี่น้อง ทางป่าก่อนค่อยสิได้กวน เห็นใบมันบ่พี่น้อง เครือมัน เห็นใบมัน เต็มพุ่มเลยพี่น้อง งัดออกจากพุ่มนี่ได้บ่เป็นค่อยๆเด่น นี่หน่วยมัน
ง่ายบ่
นี่หน่วยนี่หน่วยดก
นี่คือแบบนี้เหนื่อยได้
หน่วยกระดก บางพุ่ม โอ้ยสับ
หัวใหม่หัวใหม่คน คนจริงมาจากคนใดหัวใหม่ได้
งามอยู่ ปฏิบัติการต่อพี่น้อง มาลุ้นมาลุ้นมาสิได้บ่ ทางป่าออกแป้นล่ะ
ไม่ได้ใช้แม็กซัม
มองเก้าขุดเมื่อวาน แต่นั้นมานี่นี่ก็คำพี่น้อง มื้อนี้ก็มาต่อ ฟังครั้งนี้ หัวมันติ อันไหน โอ้ยเนาะ หัวกูรูคีดีปาด พี่น้อง หัวคือผู้เถียวบางนี้ฮะ
มาแต่ผู้
อุ้ย
โอ้ย
นั่นติ่งนั่นวัน
มันว่าเป็นหัวนั่นเด้จะลอยหัวเป็นหัว
สองสาม โอ้นั่นเห็นบ่ นั่นละนั่นละ
ติ่งมันอีหยังจังไงค่ะ
ติ่งมันไงล่ะเนาะ
นี่
หัวใหญ่เนาะ
พื้นที่โน่นๆแบบนี้มันเป็นหัวยังว่ามันนี่ นั่น ว้ายอย่า พื้นที่โน่นๆสิมันเป็นหัวยังวะ เอาออกมาสู้ซื้อได้นี่ สู้แบบว่า เผาให้มันได้นะ มันสิสาเวลา โอ้ยขันใจก็อยากอยู่หอดคำหมดแล้ว โอ้ยติ่งยังไงบาดบาด
จะแม่นหอกเป็นตะยาน
ปุ่นตั้งพี่กับพ่อตั้งพี่เบิ้ง
มาหูคือกัน
ไต่คุ้มเนี่ยพี่น้องลึกเอาผูดด้วย ไกลแล้วไกลแล้วอุ้ยงัดมาเลย งัดมา
เพิ่นเพิ่น
ปาดกล้องโกนกล้องด่างเด้อพี่น้องเอ้ยบัด
โอ้ยแตกแตก
อุ้ยแตกขึ้นมานะ
หัวเป็นไง เจ๊
โป่งโคโลบัด ไงเป็นนี่ละ
สองหัวสองหัว
เดี๋ยว งามแล้วงามแล้ว นี่แต่หัวคือ
หัวเขียวพูลินเนี่ย มันเห็นสักกันว่ามันเห็นกันสักกันสองหัว
เพิ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ลุ่นลุ่นลุ่น ขันดินโนโนนี่โอ้ยสุดยอดเดี๋ยวเป็นหัว เอาละสำนันก็งามแล้ว มีแต่หัวไหนๆคนละติ
ทุนไปรัดเอานั่น มัน
โอ้แม่กู
นั่น
นั่นนั่นนั่น
ยังกลนตะเลยตะเลย
ว่าแต่เฮา
อัน
บ่มันงอมันปี
มันบังบังอยู่เพิ่นก็ก้นตะเลยตะเลยได้ เขาว่าหัวใหญ่อยู่ใดนั่นเอ้ยเอ้ย จักหัวอะไรอยู่หันนั่น
แน่นี่
ปาดกิ่งกูลุยออกมาปื๊ดอีพ่ออีแม่ปาดหัวมันพี่น้องเอ
เฮ้ย เฮ้ย้
ยหัวมัน
จะไปคือคนกล
ปาดอีพ่ออีแม่
ก็หนังนี่ว่าใหญ่ มารุดไปได้เขาหลายปานนี้มันรุดให้เขา
นะ
ไม่เคยเจอบ่อยแล้วไม่เห็นเจอเลยเนี่ยเจอแต่ลูกมัน
บ่ อุ้ยขาวจุนพูนเลย นะ
นี่ คนปะตะไลโค้งงอมานี่
หัวนี่สิใหญ่นี่ ใหญ่ซ้ำหัวมันหนึ่งบอกว่าอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ย
มันสิลงหัวอยู่วางนี่ยาย
ปาดเมียกระตาสีฟ้ามือนี้เราคือหมานเถอะ เมียกระตาสีฟ้ามือนี้เราหมาน
มันไปเทิงๆสิแหม่
<laughs> สับยา โอ้ยสับยา พี่น้องพี่น้อง โอโลเคเลบ่บัดนี้
เงามัน
เอาสู้กันเบิ่ง
ยังไงมันแห้งเลยทำไม
โอ้หัวมันให้หยังนอนเนาะ
หอย
หอยตี นำมาเบิ่งสิได้หัวใหญ่บ่
บ่นี้
นั่นสำนักก็ใหญ่พอแห้งแล้วบัด
แม่กู แม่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 กูแม่กู
ยังจังแม่เถอะ ได้บ่ ยัง
ตายไปลูก
สิบ่แม่น
คือสิใหญ่อยู่นะหัวนั่นเนี่ยมึงส่ง
คงเถเนาะมันยางลึกแม่หรือไปเขาจะผ้าแม่ ก็ นั่นโอ้
โอ้ยใหญ่อยู่อุ้ย
ย
ใหญ่ของเฮาเพิ่น้ว่า
อุ ย
ใหญ่ของเฮาเพิ่นว่า
เออ แต่หมองเก่าก็ไม่ควรกูมากวนอย่างนี้พี่จะจังสีมันจะหลงเสียยาย
ปาด เปล่าเอามา
บ่จำได้ยาย
เฮ้ย
ยอมรับว่าพี่ไก่บ่ได้มา
ปาดหัวมันพี่น้องมาหลุดช่วยกันเด้อพี่น้องเอ้ย อุ้ย โอ้แม่เอ้ย
เอาอีกหัวหนึ่งติ
ปาด
บ่หูแล้ว บ่ใหญ่ไปทางโมยผ้าซ้ำนั่น
นี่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 ไง <laughs> ซ้ำนี่พ่อใหญ่มันสิไปใส่นี่
สำคัญอยู่แล้วนะ ยายอยู่น่ะบ่ซ้ำของยาย้ผ้าดอกหวะ
โอ ปาดหิวขึ้นบ้างดู ใส่ใส่หัวมันอยู่ทางไหน <laughs> กล่องหาหัวมันบ่พอ จงตีนกันไว้นี่เด้อ โอ้มันคือกันตัวเท่านี่ ว่าแต่แม่นบ่มัน เอ้ย ปาด มันคือกันคือกันพี่น้องเอ๋ย
ยายนี่บ่หมานไปสิหมาน
พี่น้องเอ๋ย
บอกไว้บันตีนสิทางป่า
ยายนี่เราประมาณไผสิมามันปาด <laughs> นั่นพูดน่ะมันบ่หน่อยได้ซ้ำนั่นบ่หน่อยนี่ลักษณะมันสิลงหัวเด้นะ
ไป ตัวนี้ บ่แมน
นั่นแม่นบ่
ไปแล้วลอยไปแล้ว
ลอยไปแล้วนะ
อืม
สถานที่ดินโนโนอย่างสิมันเป็นหัวดีตัว ปฏิบัติการงานใหญ่
ได้
ซับ
หากมันก็ฆ่ากันนี่ว่าพุดยางยากกันว่า เฮ้ยคุณเอาอีหลังหัวนึงไตมันจะไตได้บัดนี้
โอ้ โห
คุมอยู่มาป่านนี้ยังพ่อมาอยู
พอ่มายังวะ ถึงเวลาเมื่อเราได้หลายตืบมีไงเอ้ยมีไงนี่เราเอาหอนหากนำ เอาไปปลูก ที่เหนียวพี่น้องเพราะว่ามันน้ำมันผึ่งบก มันก็เหนียว จัดหัวมันเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นอุ้ยใส่ พองามๆมันคือเก่าพี่น้อง นี่คือหัวงามๆมันเหมือนเดิมวันที่2เป้าหมายเดิมพี่น้อง มามองเก่า ขุด เมื่อวานขุดบ่แล้วก็เลยมามองเก่าประมาณคือเก่า แต่ติดขี้ต้มจังหน่อยเพราะว่ามันไก่น้ำเนาะพี่น้องเนาะ